ฮัลโหลพี่สิริใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณวรรณาใช่ไหมครับเสียงนี้
ใช่ค่ะพอดี
อ่า
พี่หนูไปเจอผู้มุ่งหวังคนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ดูแล้วเขาน่าจะอยากทำธุรกิจนะคะพี่
โอ้ครับครับดีครับเชิญเชิญมาเลยเชิญมาเลยตอนนี้กำลังว่างอยู่กำลังว่างอยู่
ค่ะ อ๋อค่ะ
รีบมาเลยรีบมาเลยนะครับ
ค่ะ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 สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับคุณวรรณาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สิริ
สวัสดีครับ อ่าครับ
อันนี้พี่เล็กค่ะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับยินดีที่ได้รู้จักนะฮะคุณเล็ก
ค่ะ พี่เล็กคะพอดีหนู มี upline นะคะชื่อพี่สิริค่ะเขาเก่งมากนะคะเขามีความสามารถมากค่ะเขาทำธุรกิจของบริษัท Perfect Life ค่ะเขาเปิดโอกาสให้หนู เข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ค่ะแล้วก็มีรายได้กับบริษัท Perfect Life แล้วพี่เขาเองขนาดหนูมีรายได้ขนาดนี้แล้วพี่สิริจะมีรายได้ขนาดไหนทั้งที่พี่เขาก็มีธุรกิจส่วนตัวเขาอยู่รวยก็รวยเก่งก็เก่งเขามีความสามารถเขาเก่งมากเรื่องการ พูดแผนนะคะวันนี้น่ะพี่เขาเคยใช้ เคยดื่มกาแฟแล้วค่ะแต่ว่าเขาอยากรู้เรื่องแผนรายได้นะคะก็อยากให้พี่สิริช่วย คุยเรื่องแผนรายได้ให้กับพี่เล็กฟังหน่อยค่ะเชิญค่ะ
อ๋อยินดีเลยนะครับ พี่เล็กครับพี่เล็กโชคดีแล้วนะครับ ที่มาบริษัทวันนี้คุณวรรณาเนี่ยก็เป็น บุคคลที่เก่ง เก่งมากเลย upline ของคุณเนี่ยนะผู้มุ่งหวังเนี่ยเก่งมากเลยก็มีลูกทีม ในบริหารจัดการเขาทั้งหมู่บ้านเลย ทั้งหมู่บ้านมีประชากรหมื่นคนที่เขาสามารถโอ้โหได้ลูกค้าเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มี downline ของเขาเนี่ย 2,000 ถึง 3,000 คนเลยมันพี่มันเก่ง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 มากเลยแล้วก็มีความขยัน พี่วรรณาก็เริ่มจาก ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหมีบ้านมีรถมีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นบริษัทของเราเนี่ยมั่นใจได้ นะบริษัทก็ใหญ่โตนะอาคารก็8 9 10 ล้านสินค้าก็มีคุณภาพ ทุกตัว เหมาะสำหรับผู้ป่วย เบาหวานความดัน สินค้าผู้ติดเตียงเนี่ยเพราะฉะนั้นสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะนอกจากได้คุณภาพแล้วเราก็ยังไป ทำเป็นอาชีพหารายได้ ไม่เป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพประจำ ก็ได้เพราะแผนการตลาดของเราเนี่ยก็โอ้โหนะยอดเยี่ยมนะยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็ได้จริงๆนะได้จริงนะฮะ ขอบคุณครับที่มาร่วมงานกันครับครับ
เป็นยังไงคะสนใจที่จะทำธุรกิจไหมคะฟังแผนแล้ว กับสินค้าแล้ว
สำหรับกลุ่มนี้นะคะ B พูดเก่งแล้วตอนน่าจะมาเป็น A นะคะ จริงๆนะคะคือ จริงๆที่ถูกต้องคือ T up A ตั้งแต่อยู่ตรงนู้นแล้ว T up A ให้ C ฟัง อันนี้คือมา T up กันต่อหน้าเนาะแล้วก็แต่ก็เป็นเรื่องที่ดี A มีการ T up B กลับด้วยนะคะ แต่ว่า อ๋อโอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะนะคะ A มีการ T up B กลับด้วยนะคะ แต่ว่าเหมือนกับ ชมกันไปชมกันมาไม่เข้าเรื่องสักทีนึงก็พยายามเข้าเรื่องหน่อยนะ <laughs> ก็ T up กันไป T up กันมาก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่าก็คือให้เข้าเนื้อหาแล้วก็พยายามให้ A เนี่ยนะคะพูดโน้มน้าวให้ C เนี่ยทำธุรกิจแล้วก็ที่เหลือก็คือ B ก็คือขอบคุณ A นะคะ B ไม่ต้องแย่งพูดเยอะนะคะ ค่ะปรบมือให้กับกลุ่มเมื่อกี้ด้วยนะคะ ต่อไปขอเป็นกลุ่มที่หนึ่งแล้วกัน รู้สึกเขาจะพร้อมมากเลยนะคะ พร้อมก่อนใครนะคะ รออยู่นานแล้วเชิญค่ะ เอาไมค์ให้ B ค่ะ A มารับไมค์ที่นี่ค่ะ
Test 1 2 3 test พี่ต้อมครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะมือเย็น
นี่ผมมาพี่มาที่บริษัทนะครับเป็นไงบ้างครับบริษัทเรา Perfect Life ท่านประธานเซ็น36 ล้านครับ หรูหราไหมครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับโชคดีมากเลยพี่มาบริษัท วันนี้ผู้นำของผมนะครับพี่จันท่านเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาบริษัทวันนี้ท่านมาประชุมพอดีนะครับเดี๋ยวผมไปดูว่าท่านว่างหรือเปล่าเดี๋ยวพี่รออยู่นี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูท่านนะครับ สวัสดีครับพี่จันโอ้โชคดีมากเลยเจอพี่จันเราได้นัดกันไว้ไหมครับไม่ได้นัดใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณมานิสวัสดีค่ะ ไม่ได้นัด
โอเคครับโชคดีมากได้เจอพี่จัน พอดีวันนี้นะครับผมพาผู้มุ่งหวังนะครับพี่ต้อมท่านทำอาชีพส่วนตัวนะครับคือเย็บผ้านะครับแล้วก็ได้ดื่มกาแฟเราระยะหนึ่งแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ชอบกาแฟเราครับขายข้างของขานะครับว่าวันนี้ท่านสนใจธุรกิจ
ค่ะ
ผมก็เลยพาท่านมาให้พี่จันช่วยแนะนำเรื่องแผนธุรกิจกับบริษัทเดี๋ยวผมไปพามานะครับ
ค่ะได้ค่ะได้ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่างอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ว่างค่ะว่างเต็มที่แล้วค่ะตอนนี้
สวัสดีครับพี่จันอันนี้พี่ต้อมครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีค่ะคุณมานิสวัสดีค่ะพี่ต้อมพี่ต้อมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านสนใจเรื่องธุรกิจอยากรบกวนให้พี่จันช่วยแนะนำ
อ๋อค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ได้
ท่านหน่อยครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะได้ทานกาแฟ Coffee Time แล้วหรือยังคะ อ๋อเป็นยังไงคะดีไหมคะ
ดีค่ะ
เออค่ะค่ะค่ะก็ยินดีต้อนรับพี่ต้อมนะคะเข้าสู่ครอบครัว Perfect Life นะคะค่ะก็ พี่ต้อมโชคดีมากๆนะคะที่ได้เข้ามาสู่ครอบครัว Perfect Life เพราะว่าบริษัท Perfect Life นะคะก่อตั้งมา 14 ปีนะคะค่ะมีความมั่นคงนะคะแล้วท่านประธานของเราท่านรัฐวิทย์พิบูลภักดีท่านก็เป็นผู้นำที่ มีคุณธรรมสูงนะคะค่ะแล้วก็ พี่ต้อมก็โชคดีเช่นกันที่ได้ น้องมะลินะคะเป็น ผู้นำนะคะเพราะว่าน้องมีความสามารถนะคะที่จะพาพี่ ลงพื้นที่อะไรประมาณนี้นะคะก็ มีผู้นำ สมาชิกตามมาเยอะๆ <laughs> ประมาณนี้
โอเคครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ยืนก่อนค่ะยืนก่อนนะคะยืนก่อนนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะก็มีการ T up A ก่อนแล้วก็มีการมาถามก่อนว่าว่างไหมแต่ว่าจะให้ถูกต้องนะคะตอนที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราต้องแนะนำให้ C เนี่ย รู้จัก A ให้ไหว้ A ไม่ใช่ A ไปไหว้ C นะคะเราต้องให้ทางนู้นไหว้ก่อนแล้วทางนี้ก็แนะนำทางนู้นก่อนให้ทางนู้น ไหว้แล้วก็เดี๋ยวทางนี้ก็ไหว้ต่ออะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ถึงจะถูกต้องนะคะตบมือให้เพื่อนค่ะ ค่ะ ทีมต่อไปขอเป็นเลข 9ค่ะเลข 9ชอบเลข 9นะคะเชิญค่ะ เป็นใครคะ A ค่ะใครใส่หมวกใครเป็น B คะ
พี่เลี้ยง วันนี้นะคะรักจะพาพี่เลี้ยงมาบริษัทนะคะ โอ้ยโชคดีมากเลยวันนี้ เจอ up พอดีเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อาจารย์ไม่เอาข้าวเลยครับมีข้าวไก่ย่างกับปลาแกะ
จะได้คุยเพราะว่าจะบอกเลยว่า upline คนนี้เก่งมากเลยนะคะ
ปลา
เป็น
ทอด
up ที่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ค่ะแล้วก็ทำงานมาได้สุดยอดมากและมีความแข็งแกร่งมากเลยพารู้จักเนาะนะพี่จะได้รู้ว่าพี่เขาทำงานเป็นยังไงพี่คนนี้เก่งมากเลย
ได้ครับ
upline นะคะขอบคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ธนวัน คืออย่างนี้ค่ะ รักพาพี่เลี้ยงมา
ค่ะ
เขาเป็นช่างเย็บผ้าเขาทำธุรกิจเสื้อผ้า
ค่ะ
นะคะก็อยากจะมาให้รู้จักกับ up อะค่ะ
ค่ะ
ช่วยอธิบายแผนอยากให้เขาทำธุรกิจเพราะว่าเขามี
ค่ะ ยินดีค่ะ
นะคะว่างใช่ไหมคะ
ยินดีค่ะ ค่ะว่างค่ะว่างค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวพี่เลี้ยง ไปเจอ up กันนะคะ ค่ะนี่ค่ะคุณธนวัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเรียมยินดีต้อนรับค่ะ ครอบครัวแห่งความสุขยินดีค่ะ
ค่ะ upline เราสุดยอดมาก
ค่ะพี่แอด Blue Diamond ธนวันชัยนาเคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับที่น้องตัดสินใจครั้งแรกเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว บริษัทของเราเนี่ยมีผู้นำทัพนำทีม คือคน รัฐวิทย์พิษพิบูลภักดี ซึ่งท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล แล้วธุรกิจของเราเป็นธุรกิจสีขาว มีความสมบูรณ์แบบเสมือนชื่อที่เราบอกว่า Perfect Life การตัดสินใจครั้งแรกของน้องเลียเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ยินดีต้อนรับค่ะ
เป็นไง upline สุดยอดไหมอ่ะ จะจะลุย จะเริ่มลุยงาน
ค่ะ น้องเลียงที่มาอยู่
สมัครแล้วสมัครแล้ว
ค่ะ น้องทานกาแฟแล้วใช่ไหมคะ ก็เป็นความโชคดีที่น้องได้มาอยู่ณที่นี้ ที่นี่เนี่ยเป็นทรัพย์สินของส่วนรวมที่ท่านประธานได้ตัดสินใจซื้อ 36 ล้าน เพื่อครอบครัวเราทุกๆคน เพราะฉะนั้นเราตั้งใจทำเพื่อมีความสำเร็จกับทุกๆท่านที่อยู่ทางโน้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยืนบนเวทีก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปนะคะพี่ <laughs> มีทางซีจะเขิน <laughs> นะคะก็ทำหน้าที่ได้ ครบสมบูรณ์นะคะ A ก็ดูแบบนะภูมิฐานนะเป็นนักธุรกิจที่ภูมิฐานคนที่จะมาเป็น A ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดในเรื่องข้อมูลของบริษัทดีๆหรือแนะนำในเรื่องของแผนการตลาดเราดียังไงสินค้าแนะนำไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่แบบเอ๊ะจะพูดอะไรแบบนี้นะคะก็โอเคค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ขอ เลขอะไรดีเลข5ค่ะเลข5อ๋ออยู่ตรงนี้เอง เป็นการบอกเอาแล้ว เอาแล้วนี่คืออะไรคะพร้อม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาแล้ว
ทำไมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะคุณน้อยเนาะ
พอดีมา มากินกาแฟกับพี่ค่ะติดใจ
วันนี้คุณน้อยได้มาถึงบริษัทเลยเนาะเป็นคุณน้อยเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะคะเนี่ยวันนี้บริษัทของเราเนี่ยมั่นคงมากเลยนะแล้วก็แผนรายได้ดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยว
ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีมากเลยที่คุณน้อยวันนี้เดินเข้ามา <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ ตุ๊กคิดวันนี้ คุณพิมพ์นะคะคุณพิมพ์นี่เป็น Blue Diamond แล้วเนาะเป็น Blue Diamond ซึ่งเธอมีความสามารถมากเลยแล้วก็วันนี้ท่านอยู่ที่บริษัทเราด้วยเนาะเดี๋ยวตุ๊กจะขออนุญาตเข้าไปดูท่านก่อนเนาะว่าไม่ทราบว่าท่านอยู่ไหมเนาะคุณรบกวนคุณน้อยรอตรงนี้ก่อนนะคะค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิมพ์
สวัสดีค่ะ
วันนี้พอดีตุ๊กจะพาผู้มุ่งหวังมาหนึ่งคนนะคะ พอดี ท่านเดินมาหาเราเองเลย เดินมาหาเราเองเลย แล้วก็โอ้มาเจอกันหน้าบริษัทพอดีเลยอ่ะ จะขอรบกวนคุณน้อยช่วย ช่วย <laughs> คุณพิมพ์ นะคะช่วยอธิบายในเรื่องของบริษัทแล้วก็แผนการตลาดด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ น้อยคะโชคดีมากเลยค่ะ วันนี้คุณพิมพ์เธอสะดวกพอดีเลยค่ะงั้นเชิญรบกวนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือคุณพิมพ์นะคะ คุณพิมพ์เป็น Blue Diamond แล้วเนาะตอนนี้ท่านเก่งมากเลย อันนี้คุณพิมพ์คะอันนี้คุณน้อยนะคะ ที่ วันนี้ท่านเข้ามา <laughs> ขอความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบริษัทเราจากคุณพิมพ์ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว Perfect Life นะคะ บริษัทของเรานี้ก็เปิดมาทั้งหมด 14 ปีแล้วนะคะเข้าปีที่ 15 แล้วค่ะ ท่านประธานเป็นคนใจดีมากนะคะท่านประธานรับบริษัทที่ทุกปี เป็นคนใจดีแล้วก็ซื่อสัตย์ งานบริษัทของเราเป็นบริษัทขาวสะอาดไม่มีเทาแน่นอนค่ะ บริษัทนี้ก็ เปิดมา 14 ปีแล้วนะคะเข้า 15 ปีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท Perfect Life นะคะ ได้ทาน กาแฟ Coffee Time แบบนั้นของเราหรือยังคะ
พอดีมาได้ทานที่บริษัทนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะชอบกลิ่นหอมแล้วก็ พอทานไปรู้สึกว่าสุขภาพเรามันดีขึ้นดีขึ้นค่ะ ก็เลยอยากจะทราบแผนงานค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากจะมีรายได้นะคะ
โอ้ดีมากเลยค่ะดีมากเลยที่รู้จักคุณตุ๊กนะคะ คุณตุ๊กเป็นคนที่ดีมากนะคะ เขาเก่งมากค่ะเขามีทีมงานเยอะมากเลยนะคะ
รู้สึกว่าทีมนี้ง่ายตั้งแต่เดินมาเองแล้วนะคะ <laughs> พอขึ้นมาถึงก็สวัสดี upline ก่อนเลยโอ้ง่ายไปหมดเลยนะคะ และแถมเพิ่งเดินเข้ามาทานกาแฟที่บริษัทสุขภาพดีเลยเหรอคะกาแฟเราเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะทานปุ๊บสุขภาพดีปั๊บนะคะ <laughs> นะคะ ก็โอเค นะคะ ไม่รู้จัก <laughs> เสียงสั่นหมดแล้วไม่รู้จักจะพูดอะไรก็เราก็พูดเรื่องเขาอยากฟังอย่างเงี้ยเขาบอกเลยว่าเขาอยากรู้เรื่องแผนธุรกิจ เราสามารถที่จะใส่ในเรื่องของแผนธุรกิจได้เลยนะคะ โอเคปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ต่อไปขอกลุ่ม3ค่ะ
คุณยุทธคะ หนูจะชวนคุณยุทธเข้าบริษัท Perfect Life ว่ามันดีมากๆเลย นี่เขาเป็น VIP เขามีเงินเป็นล้านเลยนะ ล้านอะ ดีไหม
ดีครับ
ค่ะคุณยุทธเดี๋ยวหนูรออยู่ตรงนี้นะหนูจะไป ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่นกว่างไหมคะ
ว่างค่ะ
หนูจะชวนพี่ ยุทธเข้ามาหาพี่
ได้ค่ะ
เรื่องบริษัทของเรามันเป็นยังไง
ได้ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะหล่อเลยค่ะ ไปบอกพี่นกแล้ว
ไม่เป็นไรก็ เอาคร่าวๆอาจจะ
คุณนกคะอันนี้ แนะนำเข้ามาบริษัท
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่บริษัท Perfect Life ค่ะ
ไอ้ บริษัทนี้ บริษัท Perfect Life ดีมากเลยค่ะคุณยุทธ ได้เงิน
จริงๆดีไม่ต้องพูดก็ได้
ได้เงินนะ ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
บริษัทของเรา มีผลิตภัณฑ์หลายตัวนะคะไม่ทราบว่าคุณยุทธได้ ใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าดื่มกาแฟของเราหรือยังคะ
ก็ได้ดื่มกาแฟครับได้ดื่มกาแฟเรียบร้อยครับรู้สึกว่ารสชาติดีมากๆครับ
แล้วสมัครเป็นหุ้นส่วนของบริษัท Perfect Life ยัง
สมัครเรียบร้อยครับเพิ่งเซ็นไปเมื่อสักครู่นี้เองครับ
ยินดีต้อนรับมากเลยค่ะ บริษัทเราท่านประธานเป็นกันเองมากแล้วก็จะเรียกสมาชิกทุกท่านว่าหุ้นส่วนของบริษัท แล้ว ผลิตภัณฑ์เราก็มีสินค้าหลายตัวแล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนมัน ใช้ได้กับหลายกลุ่มหลายคนเป็นความดันเบาหวานไขมันปวดข้อปวดเข่าเบาหวานทานได้หมด
ขอบคุณนะคะพี่นกขอบคุณนะคะ
เราขอบคุณเอที่ช่วยแต่ว่าเราก็จะมีแสดงความยินดีกับเอก็ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจกันแบบนี้นะคะแล้วเมื่อกี้ขึ้นมาเราต้องบอกให้คุณยุทธเนี่ย รู้จัก เอนะคะรู้จักคุณนกไม่ใช่คุณนกไปรู้จักคุณยุทธนะคะอันนี้ผิดขั้นตอนนิดนึงนะคะนิดเดียวค่ะนะคะแล้วก็ควรจะ tee up กันมาก่อนนะคะว่าคุณนกเป upline เราที่เก่งยังไงนะคะมีความสามารถอะไรประสบความสำเร็จอะไร ไม่ต้องมา tee up กันตรงนี้นะคะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ต่อไปขอเลขอะไรดี เอาเลข13แล้วกันเลขบริษัท ค่ะเลขบริษัทเลยค่ะเลข13เชิญค่ะ
ออกแน่งวดนี้1331ออกแน่
ผู้นำ ใหญ่ๆหลายคน
เอเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่
ผู้นำใหญ่ๆหลายคน
เท่าไหน
เข้าคอร์สของเขาเข้าคอร์ส ทำให้ระบบเรามีความหวังมาก
โอเคน้องสาวเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราเข้าบริษัทไปจะได้ ไปดูว่าบริษัทของเราใหญ่โตขนาดไหนเสาต้นเบ้อเร่อขนาดไหนแต่ละคนนี่เอาแข้งใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเราได้ไปดูกัน อ่ะ เมื่อกี้มี เพื่อนสมาชิกเขาโทรเข้ามาว่าวันนี้เราอาจจะโชคดี ได้เจออัพใหญ่เบอร์หนึ่งของบริษัทเลยซึ่งวันนี้ท่านได้เข้ามาประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษา นะครับเดี๋ยวดูว่า เป็นยังไงบ้างว่าเราท่านจะมีเวลาว่างมาพบเราไหม ครับผมเดี๋ยวน้องรออยู่นี่สักเดี๋ยวนึง ลองเข้าไปดูลาดเลาข้างในก่อนว่า
จะไปขโมยของ
อาจารย์ คือวันนี้พอดีไม่ทราบอาจารย์จะพอมีเวลาว่างกี่โมงตอนไหนบ้างครับผมพอดีผมมีน้องซึ่งเขามาสนใจที่ทำเครือข่ายเขามาจากบริษัทอื่นเขาเคยทำเครือข่ายมาแล้วแล้วเขาก็เจ็บตัวมามากพอสมควรแล้วเขาก็ อยากจะ
เราเลือกตัวเอง
อยากจะให้
เราเลือกตัวเองเถอะ
ช่วยแนะนำถึงแผนธุรกิจของเราเป็น
ค่ะ
ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตรงเลย
ยังไงดียังไงอะไร ครับผมครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โชคดีมากเลย ท่าน
โอ้โห วิ่งด้วย
เดี๋ยวอาจารย์
สวัสดีครับ
นี่คืออัพใหญ่ของเราครับอาจารย์ แจ๋วนะครับ เป็น number one ของเรานะครับรายได้ท่านอาทิตย์ละหลักล้านนะครับเลข7หลักเนี่ยไม่ต้องกลัว ถ้าเวลาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคนอื่นเขาจะถูกเดือนละ2 หนแต่ท่านนี้ถูกทุกอาทิตย์เลยครับรางวัลที่1นะครับเนี่ยอาจารย์
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว
ครับผม
Perfect Life นะคะ ค่ะก็ คุณธนพลนะคะเขาเก่งมากเลยนะคะ เนี่ยเขามาหลังก็จริงแต่เขาขึ้น Crown Sapphire Star ไปแล้วค่ะ ค่ะก็ยินดีนะคะก็เดี๋ยวมาเรียนรู้กันเนาะค่ะแล้วสมัครเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
สมัครแล้ว
โอเคค่ะดีมากเลยนะคะโชคดีมากเพราะว่าบริษัทนี้ท่านประธานวิสัยทัศน์ดีมากเลยค่ะ ค่ะก็ ยินดีนะคะ
ค่ะ
ทีมนี้เป็นไงคะ B ทำหน้าที่ได้ดีนะคะแล้วก็มีการ T up A เรียบร้อยนะคะแล้วก็ขึ้นมา T up ต่อทุกคนเลยนะคะขึ้นมา T up บนเวทีต่อนะคะอันนี้แนะนำเรื่องหวยอีกต่างหากนะคะ นะคะส่วน A ก็ดูเป็นไงคะภูมิฐานนะคะดูมีความมั่นใจนะคะในบริษัทของเรานะคะก็ปรบมือให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับทีมที่เหลือคุณเป็นผู้โชคดีค่ะไม่ต้องขึ้นมา เพราะว่าได้เวลาทานอาหารพอดีเลยนะคะแต่ว่าทุกอย่างเราต้องนำไปใช้ใช่ไหมคะเก็บเกี่ยวนะคะความรู้ทั้งหมดนะคะนำไปใช้นะคะมียาดีแต่ไม่กินโรคก็ไม่หายนะคะแล้วก็มีหลักการดีๆแต่ถ้าคุณไม่นำไปใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนนะจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ตรงนี้นะคะนำไปต่อยอดธุรกิจให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกคนค่ะ
นะคะก็เป็นตัวแทนขอบคุณนะคะ Diamond Star คุณชัดปวีพีรนันทพัฒน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นักแสดง Academy นะคะโค้ชปอมมี่ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ฉลองด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่สืบด้วยค่ะ สนุกไหมคะ ได้ความรู้ไหม แล้วเราจะเอาเราจำสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดดีคะ เหรอเวลาเรียก upline เรียกไงมานี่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  เห็นบ่อยไหม เวลาบอกว่า upline ไปช่วยหน่อยนะโอ้โหเราไม่ได้พูดเลยค่ะพูดเองหมด เจอไหมคะเคยเจอไหม บ่อยไหม เราทำอยู่ไหม เราทำเหรอ เนาะให้เราเก่งก่อนแล้วเราก็ทำนะคะเป็นขุนพลพยัคฆ์ นะ upline ถามอะไรก็ดีค่ะค่ะยิ้มค่ะเห็นไหมพี่หนิงสอนเมื่อวานขุนพลพยัคฆ์ค่ะพยักหน้าอย่างเดียวโอเคเนาะค่ะหิวข้าวหรือยัง หิวเหรอ <laughs> ดีลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเวลาบ่ายโมงตรงนะคะ 12:50 ดีกว่าค่ะเนาะโอเคนะคะอ้าวพัก จะพักแล้วตบมือก่อนตบมือก่อน หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามเฮ้โอเคพักได้จ้า
เขียนกับปรบมือ คือ เขียนกัน เขียนกันทั้งปรบมือ ไม่เอาแบบนี้เขาบอกแบบนี้ เอาช็อตไหนเอาช็อตนี้เอาช็อตเร็ว เอาดีๆ เชื่อ วงใหญ่ครับวงใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชอะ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  เฮ้ยเฮ้ย เชอะ สุดยอด